สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขูสุคน เอฟ ซี สาวน้อย เพชรบ้านแพงสุขูสุคนโอ้อากาศร้อนครับเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย อากาศร้อนครับร้อนเนี่ย พบพ้อกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ครับผม เสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แป๊บเดียวก็สิผ่านพ้นไปแล้วพี่น้องสำหรับเดือนเมษายน กับเข้าทำงานกันภาวะปกติครับพี่น้องมานี่ พูดอะรอทีเดียวก็ รออีกที่กับปีใหม่หมดแล้วครับพี่น้อง อีกบ่กี่เดือนครับปีใหม่พี่น้อง นี่เดือนเมษาก็ผ่านไปแล้วครับเลยสงกรานต์มาแล้วค่าเดียวพี่น้องปีใหม่แม่นบ่ครับ เมื่อคืนนี้น้องอิงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ขอนแก่นครับพี่น้องบ้านไผ่ คนก็หลายอาญะคือเอาแหละครับพี่น้อง หลายทุกเวทีครับ เมื่อคืนนี้คนหลาย โชว์น้องอิงกันคือเก่าครับพี่น้อง เมืองได้สุขมือคือเก่าครับบ่มีเบื่อครับ สคริปต์เดิมๆครับเมืองได้คือเก่าครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ผู้บ่าวคนแรก แล้วก็ ชีวิตเมียเช่าของพี่น้องเมื่อคืนนี้ บางมือก็สิเป็นหอบฝันมาลังห้านบางมือก็สิเป็น ผู้บ่าวคนแรกเนาะครับพี่น้องเนาะสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ละมือสคริปต์ก็ได้ บ่เป็นหยังเฮา ฟังได้ทุกมือคือเก่าครับสคริปต์เก่าบ่มีเบื่อครับพี่น้องเพลงเก่าๆนะครับ ฟังยังไงก็ฟังบ่เบื่อพี่น้องแปลกอยู่นะครับเนาะ น้องวิ่งนี่ขนาดเขาฟังคนอื่นเนี่ย รอบสองรอบเขาก็เบื่อแล้ว หรือมือเอาอย่างเต็มที่กับมือสองมือเอาเป็นนักร้องคนอื่นเขาก็เบื่อ อันนี้ฟังมาจะเป็นปีแล้วพี่น้อง ปีกว่าแล้วบ่ทันเบื่อครับฟังได้ทุกมือสคริปต์เก่าร้องเพลงเก่านะครับเพราะเสียงมีเสน่ห์แบบเสียงน่าฟังทุกมือไหม ให้เขาฟังแล้วเขาชวนให้เขาฟังฟังเขาให้เขาติดตามทุกมือคือเก่า มีอย่างที่เขาให้เขาติดตามทุกมือครับสำหรับน้องอิงเพชรบ้านแพง มื้อนี้ครับพี่น้องน้องอิงเพชรบ้านแพงกับทีมงานสาวน้อยนะครับเนาะ ทำการแสดงอยู่สูงเนินครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเองนะพี่น้องเนาะ สาดเต็มอ้างะแล้วครับพี่น้อง เต็มทุกอนูของพื้นที่วัดสาดครับ ทะเลสาดเต็มแล้วครับพี่น้องโอ้มนาเสือครับ หันสัญญาณบางสี่คือว่า สังกะสีแตกหรืออิหยังแตกกำแพงวัดแตกอิหยังก็ว่าไปแล้วครับพี่น้อง หันสัญญาณมาแบบนี้คือคนหลายแน่แน่นอนอาญะ แท้แน่นอนครับสัญญาณมาแบบนี้คือศาสตร์อาญะครับ เต็มทุกพื้นที่แล้วครับทะเลสาบครับพี่น้องอำเภอสูงเนินโคราชเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โคราชนี่ก็ของดีกันนะครับพี่น้อง ไปย่ำใดนี่ก็อาญะคือเอาคือกันครับสำหรับโคราช เด็กทีมงานสาวน้อยแพงไปทำการแสดงอะไร อาญะคือเอาครับวันนี้ก็หยิบ เสร็จจากโคราชแล้วก็หยิบเดินทางมาภาคกลางเลยพี่น้องวันนี้ สิเป็นโรจนะ เนาะ เดี๋ยวสิเป็นซาเซิงเซามั้งพี่น้องแม่นบ่บางปะกง มื้ออื่นน่าจะเป็นโรจนะมื้ออื่นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองน่าจะอยู่แถวบางปะกงแหละครับฉะเชิงเทรา มาภาคกลางแล้วพี่น้องบัดนี้ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งโซนทางอยุธยาทาง ปทุมเนาะพี่น้องเนาะทางโซนทางบุญเนาะ ไปเมืองใดครับทางปทุมหมดละอยุธยาบ่ไกลบ่ไกลครับ แถวรังสิตนี่ก็บ่ไกลเด้อพี่น้องเนาะวังน้อยรังสิตนี่ก็ไปได้โรจนะบ่ไกล ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันหลายๆครับพี่น้องครับมื้ออื่นเนาะแต่มื้อแลงนี่อาญาแท้แน่นอนหันสัญญาณสาดมาจังซี่ หันทะเลสาดมาเต็มทุกพื้นที่อนุ บัดนี้ก็คืออาญาแท้แน่นอนรับประกันได้เลยครับมื้อแลงนี่ บัตรน่าจะเท่าไหร่พี่น้องร้อยหนึ่งบ่พี่น้องมื้อแลง สูงเนิน สุดยอดอีหลีครับ เต็มทุก เต็มทุกสนาม บ่มีผิดหวังครับ เจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเจ็ดเก้าเป็นเหตุพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ พวงมาลัยก็โอ้หนักข้อทุกมือเลยครับน้องอุ๋งอิ๋ง เต็มข้อทุกมือเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงนี้คือ มีกระแสดราม่าเลยพี่น้อง กระแสดราม่ามีทุกช่องเลยครับทุกช่วงนี้ครับพี่น้อง ไปช่องไหนก็พอโอ้ก็บอก บอกกันทุกเรื่องนะครับ เอ้ยบอกกันทุกทุกช่องครับช่วงนี้ กระแสดราม่าเนาะ แต่ผมว่าผมเชื่อลึกๆในใจว่าน้องอิงเพิ่นบ่อยากให้มีดราม่าดอกครับพี่น้อง น้องอิงนี่เพิ่นกลัวดราม่าอีหลีเพิ่นย้านเกิดดราม่านะเพิ่นบ่สำบายใจ นี่เนาะเวลาเพิ่นเว้าเพิ่นก็โอ้ย้านเกิดดราม่าย้านเป็นดราม่าจังซั่นซี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องอิงเพิ่นบ่อยากให้มีดราม่าดอกครับ เฮาก็มองในส่วนของว่าน้องอิงนี่สปิริตสูงครับพี่น้อง ความมีสปิริตความอดทนของเพิ่นเนาะสูงครับ ก็คือว่าตอนช่วงเต้ยพี่น้องลำเรื่องเต้ยแล้วก็ ชุดน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือยวง ภาษาบ้านเฮาก็เรียกยวงแหละครับ ยวงนี่ไป อาจจะไปทิ่มหรือไปนั่นน่ะ หลังเพิ่นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นเจ็บ ฮอดเลือดออกกันแล้วพี่น้องบัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็แนมซ้ายแนมขวาแนมหันหลัง ก็สิขอความช่วยขอความช่วยเหลือแหละพี่น้อง ช่วงนั้นเนาะ ก็บ่มีผู้ใดมาซอยเพิ่นจนว่าพ่อหลอดนะครับ พ่อหลอดได้มาซอยเพิ่นว่าเกิดอิหยังขึ้นบัดนี้พ่อหลอดก็ได้ไปตามน้องหมอนอิงมา มาซอยน้องอิงก็คือสาเหตุก็คือยวงครับยวงมัน หนีบกับชุดเนาะกัดกับชุดไว้มันหลุดนะพี่น้องอาจจะทิ่มหลังน้องสิแม่ ก็สิเจ็บปวดแล้วพี่น้อง ห่วยถ้าเข็มจิ้มมือน้อยเดียวก็เลือดสะเจ็บปวดเลยนะพี่น้องธรรมดาเลยนั่นนี่สปิริตเพิ่นก็สูงพี่น้องเฮามองในจุดนี้เนาะความอดทน เพิ่นก็ยังเกินเพลงสาวลำตะคอง บ่บ่หยุดครับน้องอิงบ่หยุดนี่คือความสปิริตของศิลปินเลือดศิลปินโตแท้เลยครับพี่น้อง ของแท้เลยมันก็ร้อง จนกว่าครูหมอนอิงจะมาซอยเพิ่น นี่ผมว่าเฮามองในจุดนี้นะครับพี่น้องเนาะ บ่หยุดร้องครับ เพราะว่าหน้าที่นั้นก็คือดนตรีก็ขึ้นมาแล้วนะพี่น้องนะอาจารย์ดนตรีก็หยุดบ่ได้ กล้องนี่ยังกับแพนไปหมดแล้วจับจ้องไปน้องอิงหมดแล้วคือว่ามันหยุดบ่ได้ครับน้องอิงก็ต้องทำการแสดงต่อ ทำการแสดงต่อทั้งที่เจ็บนะพี่น้องเจ็บสุดๆเลยเหรอครับเห็นว่าเข็มปักหรือว่ายวงปักนี่ครับ ขนาดปักมือเขาหน่อยเดียวนี่ก็ปวดแล้วพี่น้อง นี่จะผมอยากให้มองในจุดนี้คือความสปิริตของน้องอิงสูง บ่หยุดร้องหยุดล่ำ ทำการแสดงจนว่าจบพี่น้องเพลงนั้น ก็ยังได้ไปนั่งรับทิปเสยเลยครับพี่น้องพอหลอดก็ได้ไปนั่งผ้านั่งรับทิปเสยร้อง นี่ก็สุดยอดครับ ความอดทนของเพิ่นเนาะ พี่หมอนอิงก็ได้ขึ้นมาซอยท่านการ พอหลอดไปตามครับพี่น้องพอแนมหน้าแนมซ้ายแนมขวาแนมหลังแล้วบ่มีผู้ใดมาซอยนะ เฮามองในจุดหนึ่งมองในแง่ดีคืออาจจะบ่เห็นก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าถึงบ่เห็นผมว่าหันมองถึงวันนี้ก็ต้องอาจมาถามก็ได้เนี่ยเนี่ยพี่น้องเนาะ มาถามก็ได้เลยครับว่าเอออันนี้มองถึงปานนี้แล้วผมว่าต้องมีหยังอ่ะ แค่ว่ามาถามก็ได้ครับว่าเกิดอิหยังขึ้นบ่จังซี่ก็ได้นะครับพี่น้องนี่เขาเซย ทั้งหลังก็ยืนเซย มามาไทยมาถาม หันมาไทยมาถามหรือมาซอยเหลือผมว่าได้ใจ เอฟ ซี ของอิงเต็มๆเลยเหรอครับ อันนี้พอหลอดนี่พวกมาไล่ต้องเข้าแล้วครับพอหลอดครับ เป็นคนไปตามน้องหมอนอิงมาซอยน้องอิงท่านการท่านเวลา ผมว่าหันคนที่ยืนอยู่ข้างหลังมาถามแน่สักเล็กน้อยเนี่ย ผมว่าคนเฮานี่มันต้องเอะได้พี่น้องเนาะต้องเอะใจได้อย่างว่า เออน้องอิงนี่หันซ้ายหันขวาหันหลังหรือจับจังซี่แล้ว เฮ็ดเสียหน้าบ่ดีนี่ต้องมาซอยเหรอครับมาถามบ่ซอยก็ได้มาถามก็ได้ครับ ว่าเกิดอีหยังขึ้นเขาจะได้ไปตามคนมาซอยเหลือได้ทันเวลานะพี่น้องเนาะแม่นบ่ล่ะผมว่า อันนี้ก็คือเสยตุ๋ยมองในแง่มองมองในแง่อีกแง่นึงแง่ดีก็คือว่า บ่เห็น <laughs> อาจจะบ่เห็นหรืออิหยังก็ได้นะพี่น้องนะ เฮาก็บ่ต้องไปดราม่านะครับผมว่า ปล่อยผ่านซะครับ ปล่อยผ่านไปโลดพี่น้องเพราะว่าน้องอิงนี่เพิ่นบ่สบายใจดอกให้มีดราม่าเนาะ เพราะน้องอิงนี่บ่อยากเพิ่นเป็นคนแบบ จังได๋น้องอิงแบบบ่ได้คิดร้ายคิดอิหยังกับผู้ใดจังซี่นะเพิ่นบ่รู้เรื่องดอกน้องอิงอะ น้องอิงบ่รู้เรื่องหรอกครับว่าดราม่าอิหยังกันเพิ่นบ่รู้เรื่องดอกเพราะเพิ่นบ่เคยไปคิดร้ายคิดหยังกับผู้ใดจังซี่นะ ความหมาย เฮาก็ปล่อยผ่านซะเฮาเป็น เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่นก็ได้ไปอยู่วงสองกันแล้วล่ะครับ บ่เป็นหยังดอก เฮาก็เมืองน้องอิงอย่างเดียวแล้วเฮาบัดนี้ มองในแง่ดีเพิ่นอาจจะบ่เห็นก็ได้ครับพี่น้อง แต่พอหลอดก็ตาไวครับ มาถามไทยน้องอิงแล้วก็ไปตามน้องน้องหมอนอิงน้องหมอนอิงมาทันการเวลามาซอย มันเจ็บเด้พี่น้องเนาะ ก็สงสารน้องอิงอยู่ครับ แต่ก็ยอมรับใจเพิ่นอยู่ครับในความสปิริตของการเป็นนักร้องศิลปินเลือดเต็มตัวครับพี่น้อง เลือดศิลปินเต็มตัวครับ ทำการแสดงจนจบครับ ปล่อยผ่านครับพี่น้องจบ เรื่องดราม่าเรื่องนี้ ถูกช่องเลยครับผมเห็นโอ้โหด่าแบบ เว้นด่าแล้วก็คือว่าเม่นไปนะค่อนข้างสิแรงก็มีหลายช่องอยู่ครับ แต่เฮาก็ปล่อยผ่านเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังเกิดขึ้นม่วนอย่างเดียวครับเชียร์น้องอิงต่อไปเฮา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม